Yeah, yeah, let's go.
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเอนะคะที่มิตซูเอเบิลกิ่งแก้วลาดกระบังค่ะ วันนี้เอมาชมรถไททันแค็ปเตี้ยตัวลิมิเต็ดนะคะ ตัวสีส้มดำนะคะ วันนี้มาดูกันว่าเราแต่งอะไรให้กับคุณลูกค้าบ้างค่ะ มีกระจังหน้าสีดำนะคะ ที่ติดตั้งมาให้จากโรงงานนะคะ ฝากระโปรงจากเดิมเป็นสีส้มนะคะ แต่ลูกค้า request มาอยากได้ฝากระโปรง wrap เราก็จัดให้ลูกค้าได้ค่ะในส่วนของด้านข้างนะคะ ก็จะมีคิ้วล้อนะคะ ให้กับลูกค้าทั้งสี่ล้อเลย มาพร้อมกับล้ออัลลอยสีดำขนาด สิบหก นิ้ว กระจกมองข้างสีดำค่ะ แล้วก็หลังคาดำนะคะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะ เราก็จะมี wrap ฝากระโปรงท้ายลายเคปล่าให้กับลูกค้าเหมือนกันค่ะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับตัวไททันแค็ปเตี้ยตัวลิมิเต็ดในวันนี้ที่เอพาชมนะคะ หากลูกค้าสนใจหรืออยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมทักเข้ามาใน inbox ได้ตลอดนะคะ หรือแวะเข้ามาชมรถเราได้ที่มิตซูเอเบิลกิ่งแก้วลาดกระบังค่ะ
Kryptonite desire set my heart afire.